ทุกคนครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ เรามาที่โรงพยาบาลนะครับ ในตัวเมืองนะครับ คุณตาครับ คุณตามาหาหมอนะครับ มาหาหมอตามใบนัดครับ ก็คือว่าสายตาของคุณตา แกจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสลงมาจากบนดอย ลงมาจากบนดอยแล้วก็มาส่งคุณตานะครับ ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับ อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ อันนี้เป็นดอยสุเทพนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันบัง ตึกมันบังนะครับ ตึกมันบังดอยสุเทพนะครับ มองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ มีคนเข้ามานะครับ หนึ่งคนดูนะครับ เนี่ยคุณตา คุณตาอายุแกก็ 90 กว่านะครับ อายุก็เยอะแล้วครับ ด้วยสายตาแกมองไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยชัดนะครับ เหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าวันนี้หมอ คุณตาเป็นอะไรน้องดาว คุณตาไม่สบายครับ มาหาหมอครับ ตามใบนัดครับ ด้วยสายตาของแกนะครับ แกอายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับ ก็สายตาแกก็ การมองเห็นก็ไม่ค่อยชัดนะครับ คุณตาอายุก็ประมาณ 90 กว่า 90 กว่า ผมก็ลงมากับคุณลุงครับ เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มาคุณลุง คุณป้าอีกคนหนึ่งนะครับ ก็เป็นลูกของคุณตานะครับ อันนี้เป็นคุณลุง เป็นน้องชายของพ่อแท้ๆของผมครับ น้องชายของพ่อผมนะครับ แล้วคุณป้าอีกคนหนึ่งครับ เป็นน้องสาวของพ่อ นี่ครับ อยู่ที่ไหนหรือดาวเป็นอะไรมากหรือเปล่าคุณตา อ๋อ คุณตามาหาหมอนะครับ เพราะว่าด้วยสายตาของแก แกมองไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าไม่รู้เป็น ไม่รู้ว่าหมอจะผ่าหรือว่ายังไงไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าหมอจะผ่าให้หรือว่ายังไงผมยังไม่รู้ครับ เดี๋ยวก็ต้องรอหมอเรียกนะครับ เมื่อกี้ก็เข้าไปในห้องเรียบร้อยครับ นี่ครับ มันก็มาคุณลุงครับ คุณตาว่า อายุแกก็ 90 กว่านะครับ อายุก็เยอะแล้วนะครับ ดูสุขภาพร่างกายของคน คุณตาก็ เดินไม่ค่อยไหวนะครับ แกไม่ค่อยกินข้าวเลยครับ เหลือแต่กระดูกครับ คุณตาอายุก็เยอะเนาะ ก็สวัสดีเจ็ดคนดูนะครับ นี่ครับ วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับ วันนี้ก็ลงมาในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ มาที่โรงพยาบาลครับ มาส่งคุณตานะครับ นี่ครับ ส่งคุณตาครับ วันนี้ใส่ไหม ส่งคุณตาครับ มาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ อากาศเย็นมากครับตอนเช้า แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าร้อนแล้วนะครับ ที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ เมื่อเช้าลงมาจากดอยนี่หนาวอยู่ครับ ก็สวัสดี 10 คนดูนะครับ ให้คุณตาหายไวๆ นะ เป็นกำลังใจให้ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะบอกคุณตาให้นะครับ นี่ <laughs> นี่ครับคุณตา ตอนแรกจะมาครับผม นั่งรอข้างในไม่ไหวครับ เพราะว่าจะอาบแดด เดี๋ยวมาที่ร่มนะครับ ไป เราจะไปแล้วครับ นี่นะครับ นี่คุณตานะครับ ชลอ ชลอ คริ ชลอ ชลอ คริ นี่นะครับ ก็ได้มานั่งรอคุณตากับคุณลุงครับ และคุณป้าอีกคนหนึ่ง ให้คุณตานั่งบริเวณนี้ดีกว่า เอาขยะไปทิ้งหน่อยครับ นี่ เอ๊ะ <coughs> เนี่ยครับ ให้คุณตานั่งตรงนู้นนะครับ ชนะไม่ได้คือ <laughs> คุณตานี่หูแกดีครับ แต่ว่าด้วยสายตาแกมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ อายุแกค่อนข้างเยอะ ไม่รู้ว่าหมอจะผ่าหรือว่ายังไงครับ เพราะว่าหมอเคยมาหาหมอครั้งหนึ่งแล้วครับ คุณตาเป็นอะไรจ๊ะ น้องนะ น้องดิด คุณตามาหาหมอครับ ตามใบนัดครับ เพราะว่าแก สายตาของแกมองไม่ค่อยชัดครับ น่าจะผ่าครับ หรือว่าไม่รู้เป็นหมอจะทำยังไง ผมก็ไม่รู้ครับ เราก็เหมือนกัน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมาก ไม่ใช่ภาคเหนือ มาก ใช่ครับ ขอบคุณครับ วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับ วันนี้ลงมาในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ มาส่งคุณตานะครับ ดูสิครับ คนเต็มเลยครับ นี่เป็นคุณลุงนะครับ น้องชายของพ่อผมครับ คุณลุงว่าคุณอาไม่รู้ครับ ผมเรียกผิดไม่ถูก ผมเรียกไม่ค่อยเป็นนะครับ หายไวๆ นะคะ ครับผมคุณป้า <laughs> ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย เดี๋ยวว่างๆ จะขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มาที่เชียงใหม่นะครับ มาที่โรงพยาบาลครับ มาส่งคุณตา พือๆ นะครับ มาส่งพือๆ นะครับ พือๆ มาหาหมอนะครับ มาส่งพือๆ ครับ ดาวคะ ในโรงพยาบาลถ่ายคลิปได้ด้วยเหรอคะ ขออนุญาตสอบถามเผื่อเขาไม่ให้ถ่าย ผมก็ไม่รู้ครับ ผมแอบถ่ายหรือเปล่า ผมคุยกับกล้องครับ <laughs> ไม่รู้ว่า เหมือนว่าผมเล่นโทรศัพท์แล้วเขาไม่เห็นหรือเปล่าครับ ผมกำลังแอบถ่ายนะครับ ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่าครับ เขาไม่เขียน ไม่ติดป้ายว่าห้าม ไม่เห็นติดป้ายว่าห้ามนะครับทุกคน ก็สวัสดี 12 คนดูนะครับ นี่ 12 คนดูนะครับ คุณลุงนี่เป็นน้องชายของพ่อผมแท้ๆ เลยครับ คุณลุงครับ ถามคุณป้า คุณป้าศรีนะครับ อันนี้เป็นเพื่อน ผอ. นะครับ คุณลุงคนนี้นะครับ เป็นเพื่อนที่เรียนสมัยด้วยกันนะครับ เรียนตอนเด็กๆ เป็นห่วงค่ะ อย่าว่ากันนะครับผม เข้าใจครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ สายตา แต่คุณตานี่มีโรคประจำตัว มีแบบหอบหืดนะครับ แต่ก่อนเป็นหอบหืด แล้วก็แกด้วยสายตานะครับ มองไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะครับ มีหมอเรียกแล้วนะครับ หมอเรียกแล้วนะครับทุกคน หมอเรียกไปทางโน้นแล้วครับ เดี๋ยวถ้ายังไงได้เข้าป่าหรือว่าทำคลิปก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับ พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับ เพราะคุณตามาหาหมอ ต้องมารอคุณตาสักวันสองวันครับ ยังไม่รู้นะครับ ต้องมานอนกี่วันครับ เพราะว่าตามใบนัดนี้จะได้นอน 2 คืนนะครับ นู่นครับ ตาอยู่ทางโน้นครับ นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้โดยมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ทำคลิปก็จะพยายามลงคลิปต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปส่งคุณตาก่อนนะครับ